สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโรสนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการแท็กเพื่อนใน line นะคะ พร้อมแล้วก็ให้เปิดนะคะ line แอปพลิเคชันบนมือถือของแต่ละคนขึ้นมา ค่ะก็ให้เข้าไปที่กลุ่มที่เราต้องการจะแท็กเพื่อนนะคะ ตรงนี้มีคนแท็กรถนะ ชื่อรถนะจ๊ะนะคะ ก็เขาบอกว่าให้เตรียมเจลแอลกอฮอล์กับแมสนะคะ ไปเผื่อผู้เข้าร่วมอบรมด้วยเนอะก็ เราจะตอบจะแท็กคนชื่อเกษรินนะคะ ก็ลงมาด้านล่างค่ะ จะมีช่องว่างให้ใช้นิ้วแตะนะคะ แล้วก็ไปหาคำว่า add ค่ะ คลิกนะคะคำว่า add ก็จะโชว์ขึ้นในช่องว่างนะคะ โทรศัพท์แต่ละเครื่องอาจจะ มีคำว่า add เนี่ยอยู่ในแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะมีชื่อนะคะขึ้นนะคะในกลุ่ม ทุกคนในกลุ่มจะมีชื่อโชว์ขึ้นมาหลังจากที่เรากด คำว่า add เนาะ แล้วก็เลือกกดชื่อนะคะ ก็จะ ขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะ ทุกคน add แล้วก็ชื่อของคนที่เราแท็กจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน แล้วเราก็พิมพ์ข้อความนะ หลังจากนั้นก็กด ส่งนะคะ ก็จะไปโชว์ในหน้า หน้าฟีดของกลุ่มนะคะ ก็จะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คือรถ แท็กแล้วก็ตอบคำถามเขาไปเรียบร้อยนะคะ ตอบว่าโอเคค่ะนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ นี่ก็เป็นวิธีการแท็กเพื่อนใน line ง่ายๆนะคะ ก็ลองไปใช้กันดูเนาะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ